เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Emergency Response Liberty Country กันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ ก็ มาเป็นหน่วยดับเพลิงกันอีกแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็เป็น Lieutenant หรือว่าเป็นผู้หมวดแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือปลดล็อกรถ SUV แล้วนะครับผมท่านผู้ชมฮะ นี่นะฮะ ถือว่า สะดวกมากๆนะฮะเพราะว่าพวกคันนี้มันคันใหญ่เนาะ การที่จะเคลื่อนที่กันไปไหนเนี่ยก็จะ ยากลำบากกว่าคันนี้นะฮะถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อน2คนนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็จะขับเป็น รถคันนี้นะฮะ Ladder Truck อ้าวตอนนี้ มีเคสไฟไหม้มาพอดีเลยนะครับผมท่านผู้ชมงั้นเราไปกันดีกว่านะฮะ แล้วก็ Lieutenant เนี่ยจะได้เป็นหมวกสีเหลืองด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครมาจอดรถขวางเนี่ยโอ้ ขวางทางนะฮะ นี่นะฮะไปเข้าวอลแล้วก็ไปกันเลยครับผม อยู่ตรงนู้นอุ้ยโดนชนรถตู้นี่โอ้ไป let's go let's go โอ้ยคันนี้มันเป็นแหล่งมันเนี่ย วุ่นวายนะฮะ วุ่นวายมากเลยเมืองนี้ โอ้โห มาเป็นแก๊งครับผมแก๊งรถดับเพลิง ไปเลย ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะท่านผู้ชม รู้สึกว่าไฟจะอยู่ข้างในนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง ใส่ให้ครบชุดนะฮะแล้วก็ไปกันเลยฮะ นี่อยู่ในบ้านแล้วตอนนี้อยู่ในบ้านแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้ว
มา แล้วตอนนี้ก็คืออัดอยู่เหรอ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
เยี่ยมจริงๆ
ขออย่างเดียวอย่ามีคำหยาบกันนะ
<laughs> ยิ่งพูดยิ่งยุอ่ะ
เฮ้ย
ER:LC ฮัลโหลปั้นอย่างเงียบสิ
อ้าวทำไม
พูดบ้างพูดว่า
ผมเหงาอ่ะ
entertain entertain ต้อง entertain
อ๋อ
ไม่มีเงินเดือนให้นะ
อ๋อ
เจอ entertain แต่ไม่มีเงินเดือนให้ต้องเป็นคนยังไงวะ
โอเคตอนนี้ดับไฟหมดแล้วนะฮะ
มันไงมันไม่คล้ายๆไอ้แบบมันไม่คล้ายๆไอ้ซาเวจเหรอ
มันก็แต่มันซีเรียสมากกว่าไงใช่ปะ
โซเวียต
ไปกลับไปสถานีกัน เสียงลมแกดังมากเลย
อืมช่างแม่ง <laughs> แล้วคิดยังไงถึงซื้อเกมนั้นนะ
เกมเนี้ยเหรอ
อ่ะฮะคิดยังไง
ก็ยังไงอ่ะ มันเป็นเกมที่เสียตังค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบการคัดคนเล่นด้วยไง
ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่นะ
45 Robux
สี่สิบห้า
คัดคนที่บอกว่าเขาเล่นซีเรียสจริงๆอ่ะ
โอ้ยตอนซื้อ 49 149
และไอ้นี่มันขับมั่วซั่วอีกโอ
ตอนเรา
้
ฮะ
ซื้อ149นะ Open Beta เออ
ถามจริง ถาม แล้วปันซื้อตอนเท่าไหร่อ่ะ
45 เพิ่งซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอ่ะ
ของเรา Open Beta ซื้อมา2 ปีที่แล้ว
โอ้เท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่นะ
149 Open Beta เลยอะ Beta
โอ้ ต
แล้ว
เพิ่งเปิดใหม่
อน พี่คชารีวิวมัน199 Robux ใช่ปะ
แล้วตอนนั้นเล่นแล้วสนุกปะ
ก็สนุกดีแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ตอนนั้นยัง RP ตอนนั้นยัง roleplay ไม่เก่งเลย เปลี่ยนรถด้วย
ถอดหน้ากากก่อนโอเค
ถอดหน้ากากก่อน
มีโอเคไป เราไปเคสดีกว่า มีรถไฟไหม้
อ้าว
ไปกัน
ไฟไหม้ตรงไหน
ตรงไกลๆนู้นเลยน่ะ เฮ้ยรถตำรวจ อื้อหือรถตำรวจ โอ้ เกิน
เกมนี้ไม่ต้องคาดหวัง
อยู่ตรง ไหนวะ ดูก่อน ตรงฟาร์มแหละ
ทำปะ
ตรงฟาร์มอ่ะ ไปฟาร์มเลย
อ่ะ ซ้ายซ้าย
ไปกัน
แล้วพวกแกคิดว่าพวกแกจะเบื่อเกมนี้ปะ
ไม่เบื่อ คงเล่นอีกนานๆเลยเว้ย
เล่นมา 2 ปีเบื่อบ้างไม่เบื่อบ้าง
ก็เหมือนความรู้สึกเหมือนตอนเล่นซาเวดอะ แบบเล่นทุกวันอะ เฮ้ยล้อเขาบัก โอ้โหล้อบักงี้ เสียเปรียบละ
อ๋อใช้ command fix car ใช้เนี่ย colon แล้วเขียนว่า fix car ภาษาอังกฤษ
ฟิกคาร์เหรอโอเค
มันจะขึ้นมาเอง
นั่นนะ
เป็น command
เฮ้ย อย่างนี้ถ้าเกิดยางแตกมันซ่อมรถได้ปะ
อ๋อไม่ได้
นะ
command fix car ไอ้ที่เป็นรูป colon แล้วก็ fix car
โอเค เสร็จแล้ว ไปเลยพร้อม
ไอ้ command นี้เพิ่งรู้มา2
ไปต่อไปต่อไปต่อ
วันก่อนเอง
ไปต่อ เหมือนเขาเป็นหัวหน้าแล้วแบบทุกคนต้องรอหัวหน้าหมดเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันให้รถนำไง
ไปกันเลย รถใหญ่นี่รุ่นใหญ่มาเอง เอ้า เอ้าหาย โอ้
ไม่หาย
รถไอ้เคสมันหายไปแล้วเว้ย มันมีคนเหมือนมาโทรป่วนอะแต่จริงๆมันไม่มี
เป็นไปได้ตกปวดไปเยอะ แต่น้อยนะในเกมนี้ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์
กลับไปสถานีกันดีกว่าฮะท่านผู้ชม
EMS Fire Department
อันนี้ EMS โอเคไป EMS กันดีกว่า โอ้อยู่ล่างซ้ายแมปเลย วิไอ้รถจี๊ปโทษที
แต่ใช่ไหมนั่น
<laughs> วิชนเสาไฟฟ้าอุ้ย
เอ๊ะขับรถดีๆหน่อยครับหัวหน้า
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ขับดีๆหน่อย
เฮ้ยไป EMS ไอ้ Downtown Park ดิไอ้ เคสใหม่เคสใหม่อ่ะ
เยอะจัง
อย่าแยกแยกกันน้องแยกแยกกันไปไม่ต้องมาเคสนี้เคสเดียว
เดี๋ยวไปถึงนู้นนี่
ไอ้นี่มันบังศพทำไมเนี่ยเฮ้ย ดูดิ โอ้โหเล่นอย่างน่าเกลียดเลย แต่เราก็ชุบได้ปะ โอเคชุบได้อยู่
บางคนก็อย่างนี้แหละ เกม
เล่นน่าเกลียดจัด
รู้สึกเป็นเรื่อง
โอเคชุบได้ละมา เรียบร้อยจังหวะนี้ในอำเภอยิงยางแต่ไม่แตกไปฮิวก่อนฮิวก่อน
เฮ้ย
ปึ๊บโอเค ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันมาอีกแล้ว จี๊ปเนี่ยนี่ตั้งแต่เปิดคลิปแล้วเนี่ยไอ้คันเนี้ยจี๊ปคันเนี้ย เอาละจังหวะนี้เรียบร้อยมีการยิงกัน ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวตำรวจไหมเอ่ยตำรวจฮิวไหมครับ ตำรวจฮิวไหมครับ เอาตำรวจไม่ฮิวโอเคงั้นฮิวคนนี้ต่อ เอา
ดาวเทาเสร็จแล้วนะจบละ
โอเคสวย
โหใส่หมวกเลย
มาแล้วมีเคสด้วยไป
เนี่ย
Fire Alarm ชึบ Join Call ไป ไปเลยอยู่ตรง
เห็นปะ
หมู่บ้านไปเลย Let's go อ้าวรถพยาบาลช้าจังครับ ไปแล้วรถ
คุณเป็นนักดับเพลิงกันเหรอ
ใช่แล้ว จังหวะนี้ก็ต้องเข้ามาเล่นแล้วเว้ย
ไม่มีเงิน
ถึงแล้วนะฮะท่านผู้ชม ใส่หน้ากากก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแตกแน่
ถ้าอยู่นอกบ้านไม่เป็นไรนะถ้าอยู่ในบ้าน
ใช่ใช่ใช่ใส่หน้ากาก
เออ ในบ้าน
ไฟเต็มหน้าเลยนะ ดับไฟดับไฟ
ไอ้ที่พิมพ์ฟิกคาเมื่อกี้มันคือ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
command ถ้าอยู่ private server มันจะมี command ให้ใช้ได้
อ๋อ
เมื่อก่อนเคยเป็นเซิร์ฟอันดับ
อย่างนี้นี่เอง
private server อันดับหนึ่งของเกมอ่ะแต่ตอนนี้ร่วงลงมาเพราะว่าหมดเวลาเซิร์ฟไปแล้ว
อ๋อ ไปกลับสถานีกัน
แบบนี้ทำอะไร
ชีวิต นักดับเพลิงก็ประมาณนี้แหละนะฮะ มาดับไฟแล้วก็กลับสถานีมาช่วยคนอะไรเงี้ย แล้วกลับสถานีไป เฮ้ยตำรวจคนนี้ต้องการฮิวป่ะ เฮ้ยขอ XP หน่อยครับ
เลือดเต็ม บอก
เอาคนนี้เขาฮิวไปแล้วโอเคไม่เป็นไร
เต็มไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปสถานีกัน แล้วคันขาวนี่มามั่วซั่วมั่ววันงานอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย
อย่าเรียกตำรวจ
เอ้ยอุ้ยไอ้
โอ้ยสวย
จี๊ป จี๊ปคันนี้อีกแล้วเหรอโอ้โห
บอลคู่
ไงอ่ะไม่ให้ไปอ่ะเอาดิไม่ให้ไปอ่ะเออมาดิ
สวย
กวนบาทามากวนบาทากลับอ่ะทำไมอ่ะ
คำสุภาพเรียบร้อยมากครับผม มีรอด้วยโอ้ดีเลย
ไป
ชุดนี้
โอเค ชื่อ ปิดไฟโอเค แค่นี้ก็ไม่มีอะไรทำละ
เออหมดละ แล้วไปทำอะไร ปล้นอ่ะ
ปล้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้า
ปล้นไปละ
ไปปล้นดีกว่าไหม
เออเดี๋ยวคลิปหน้าไปปล้น
เออเป็นโจรเดี๋ยวปั้นพาปล้นแล้วกัน
ไป
เฮ้ย มีรถคันไหนบ้างอะที่แรงๆอะ
มีโควิด
เออมีโควิดนั่นแหละ
แรงแรงได้หรือว่า ดอนจีไว
เฮ้ยสวย
สักคัน
โควิดตัวแรงโควิดตัวแรง บอกเลยคลิปหน้าได้ดู ปล้นกันแน่นอนนะฮะ หรือว่าคลิปหน้าหน้าอาจจะเป็นหลังจากเป็นโจรแล้วก็อาจจะเป็นตำรวจเนาะ แบบว่าเป็นคนดีสักวันอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออะไรอะหนุ่ม
ไอ้วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยนอนเฉยๆจะนอนจะนอนจะนอน นอนแบบนอนแบบไม่ถอดชุดด้วยเอาดิ
อาจจะไป
เออไม่ถอดหมวกด้วย <laughs> ไปเดี๋ยว standby รอเคสดีกว่า นั่งดูทีวีดีกว่าไป เอ้าบูเข้ามาแล้วเหรอ เข้ามาแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่บอกกันนะ
จริงดิ
มาตมาตั้งแต่ตอนที่พวกแกบอกว่ารถสีขาวมั่วจั่ว
อ๋อ
เอ้ยมาเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ อืมพอไม่มีเคสก็ไม่มีเคสจริงๆเนาะแต่พอถ้าเกิดมันมีเคสมันก็แบบ เยอะเกินเคสเยอะเกิน
ตอนนี้เรามีกันกี่ มีห้า
เดี๋ยวขับรถ SUV บ้างดีกว่า
ปสี่ก็มา
เดี๋ยวแกนั่งกับเขาก็ได้ SUV อ่ะ
อ่านใจไม่ได้
กรุณากรุณาสอนด้วยว่าเกมนี้เล่นยังไง
ก็เล่น roleplay ธรรมดาธรรมดา ก็เหมือนคล้ายๆซาเวดอ่ะ
อ่านจัดเลยใช้คอมมานด์แต่ไปว่าไม่ใช่เซิร์ฟส่วนตัว
เออ
นั่งรถไงวะ
อะไรนะ
กดอี
กด E กด E กด E E กด E นี่เตรียมตัว
เดี๋ยวจับคนมานอนเล่นด้วย
เอามีเคสมาไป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 เคสไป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  let's go
Cell phone ทำอะไรได้
เปิดวอลไปเลย ก็โทรหาคนอื่นได้ไง กด en route the call
อะไร ครับบู โอ้ทำไม
บอกเลย
ทดสอบระบบ ทดสอบระบบเฉย
SUV แรงกว่า SUV แรงกว่า รถพยาบาลถอยไปครับ
บ้านอื่น
นี่ไง โอ้ไฟไหม้ต้นไม้นะฮะท่านผู้ชม ไป ดับไฟเลยนะฮะ
ๆทำไปไงวะ
เอาไอ้นี่มาเปล่าไอ้เนี้ยที่ดับไฟอะ fire hose อะ
เออทำไมบูไม่ รีบมาชวน
ไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง
เอ้า
มีแค่ไฟฉาย
โอ
มีแค่ไฟฉาย
้
MDT แล้วก็ cell phone
โอ้ ทำไมไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยอะ
กูเยื่อง
เออเรื่อง
รู้เรื่อง
MDT ทำอะไรได้ ฮัลโหล
โอเคเรียบร้อย
ตามฮิวให้หน่อย
ฮะ เอาได้ได้ได้โอเค
ฮิวให้หน่อย
MDT ทำอะไรได้วะ
MDT ก็รับเคสไง เป็น GPS อะไรเงี้ย
แล้วไฟฉายทำอะไรได้
ไฟฉายก็ส่องฟ้าก็ส่องทางดิ
ก็เอาไว้
เออ
ส่งฟ้าก็มา
ไฟฉายบ้านแกเอาไปทำอะไรอะ ตอนนี้มีเคสเข้ามาใหม่นะครับ ไปกันดีกว่า อยู่ตรง
อีเวน
Jewelry Store ร้านเพชร ไปกันเลย
นั่งสิครับคุณลูก
เปิดวอลไปนะฮะ มีตำรวจด้วยแฮะ เกิดอะไรขึ้นในตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม
ขึ้นมา
อ้าว มีตำรวจแตก มีตำรวจแตกด้วย
กด E
มีดิกแบ็ก กด E E
ไอ้บูยังขึ้นรถไม่ได้เลย
Stamina
โอเค ไป
Stamina หมดอะ
เอา
อ่ะโอเคไป
โดดมากไปเลย
กลับสถานีดีกว่านะ เคสน่าจะเคลียร์แล้วล่ะ แล้วทำไมล้อรถตำรวจเป็นอย่างนั้นนะ เออ
ทำไม
แล้วตำรวจนี่ขับชนเลย
ล้อหายอ่ะ
ตำรวจวันนี้นี่แปลกๆเนาะ
ทำไมล้อหายอ่ะ
เออ
โดนยิงยางอะดิ
มันขับรถอะไรของมันไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวปิดคลิปดีกว่า
เออแต่วัน
ปิดแล้วเหรอ
เอาละครับทุกคนก็นะฮะ
เหลือแล้ว
จบกันไปแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะฮะ เป็นหน่วยดับเพลิงนะครับผม แล้ว ตำรวจนี้มั่วซั่วอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมแหม ก็เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอ้ย ลิ้นพันกันหมดแล้ว ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอยากให้เป็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย